สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel จะมาสอนวิธีการใช้และลงทะเบียนใบขับขี่ดิจิตอลนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า dlt QR licence นะครับ ใบขับขี่ดิจิตอลคือใบขับขี่ที่แสดงข้อมูลบนบัตรของท่านนะครับ ผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนนะครับ ในแอปพลิเคชัน dlt QR licence นะครับ แทนรูปแบบการ์ดนะครับ มีข้อดีตรงที่ไม่ต้องพกพาใบขับขี่นะครับ แค่โหลดแอปติดบนโทรศัพท์ไว้นะครับ และลงทะเบียนตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ท่านสามารถยื่นใบขับขี่ดิจิตอลให้กับตำรวจดูแทนใบอนุญาตขับขี่ฉบับจริงนะครับสำหรับวิธีการโหลดแอป และสมัครลงทะเบียนนะครับ เพื่อใช้งานก็ทำได้ไม่ยุ่งยากนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะใช้บริการแอป dlt QR licence ได้นั้นนะครับ ท่านต้องมี สาม อย่างนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบ Android หรือว่า iOS ก็ได้นะครับ สอง แอปพลิเคชัน dlt QR licence นะครับ สาม ใบขับขี่ของท่านนะครับ ที่มี คิว อาร์ Code ด้านหลังบัตรนะครับ เมื่อท่านมีครบทั้ง สาม อย่างแล้วนะครับ เรามาลงมือดาวน์โหลดและสมัครบริการกันได้เลยนะครับ หนึ่ง นะครับ โหลดแอปพลิเคชัน dlt QR licence นะครับ สามารถดาวน์โหลดทั้งผู้ใช้ระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นะครับ สอง นะครับ เข้าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วกดปุ่มลงทะเบียนที่มีให้เลือกทั้งลงทะเบียนมี คิว อาร์ Code และลงทะเบียนไม่มี คิว อาร์ Code นะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกลงทะเบียนแบบมี คิว อาร์ Code นะครับ เพราะสแกน คิว อาร์ Code หลังใบขับขี่ของท่าน ให้สามารถแสดงข้อมูลใบขับขี่แทนฉบับจริงได้นะครับ ส่วนการลงทะเบียนแบบไม่มี คิว อาร์ Code จะไม่สามารถทำได้นะครับ หากท่านยังใช้ใบขับขี่แบบเก่าที่ไม่มี คิว อาร์ Code หลังบัตรนะครับ แนะนำว่านะครับ ให้พกบัตรไปก่อนนะครับ สาม กรอกรายละเอียดส่วนตัวลงไปนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ ใส่หมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ ใส่อีเมลของท่านเพื่อรับรหัส โอ ที พี นะครับ บรรทัดที่สามนะครับ ใส่อีเมลของท่านอีกครั้งเหมือนบรรทัดที่สองนะครับ แล้วกดปุ่มลงทะเบียนนะครับ สี่ นะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี นะครับจำนวน หก หลักนะครับ เข้าไปที่อีเมลที่ท่านกรอกไว้นะครับ ดังรูปนะครับ ให้นำรหัสดังกล่าวนะครับ มากรอกไว้ในช่องนี้นะครับ ตามรูปนะครับ แล้วกดปุ่มตกลงนะครับ ห้า นะครับ ตั้งรหัสผ่าน หก หลักนะครับ เพื่อใช้สำหรับเข้าสู่ระบบนะครับ หก นะครับ หลังจากตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหลังใบขับขี่ของท่านนะครับ เมื่อลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ข้อมูลใบขับขี่ของท่านจะถูกเชื่อมต่อเข้าระบบนะครับ เจ็ด นะครับ เข้าสู่ระบบโดยการกดที่เข้าสู่ระบบนะครับ ลงทะเบียนแล้วนะครับ แล้วกรอกรหัส หก หลักที่ตั้งไว้นะครับ เพื่อใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ dlt QR licence นะครับ เมื่อท่านล็อกอินเข้ามา ท่านก็จะมาเจอหน้าเมนูต่างๆนะครับ เมนูที่หนึ่งนะครับ ใบอนุญาตนะครับ ท่านสามารถกดดูใบอนุญาตขับขี่ของท่านได้เลยนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจนะครับ เมนูที่สองนะครับ ข้อมูลส่วนตัวของคุณของท่านนะครับ ข้อมูลส่วนตัวของท่าน เช่น หมายเลขประจำตัวประชาชน หมู่โลหิต อะไรประมาณนี้นะครับ เมนูที่สามนะครับ แชร์เส้นทางการเดินทางนะครับ ท่านสามารถแชร์เส้นทางที่ท่านจะเดินทางไปได้นะครับ เมนูที่สี่นะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ เมื่อท่านจะขอความช่วยเหลือก็สามารถกดเข้าเมนูนี้ได้นะครับ เมนูที่ห้านะครับ ข้อมูลข่าวสารนะครับ ท่านสามารถเปิดอ่านดูข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่นาทีก็สมัครใบขับขี่ดิจิตอลได้แล้วนะครับ หากลืมพกใบขับขี่ไปนะครับ ก็สามารถใช้ใบขับขี่ดิจิตอลแทนได้นะครับ สะดวกสบายง่ายๆนะครับ แค่เปิดแอปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการสมัครใช้บริการใบขับขี่ดิจิตอลนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า dlt QR licence นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ